เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม น้ำหางหนูแซ่เจ็ดชุด ทันทีที่วิชาห่าวหรานทำงานทั่วทั้งบ่อพิษแมงป่องอันเต็มไปด้วยพิษปราณเข้มข้นนั้นพลันเกิดการหมุนวนและซัดกระหน่ำโถมใส่โดยมีซูเย่เป็นจุดศูนย์กลาง ก่อเกิดเป็นห้วงน้ำวน พลังปราณรอบตัวถูกดูดกลืนเข้าไปเทไหลเข้าร่างของซูเย่อย่างไม่หยุดยั้ง ตระกูลเฉาที่เคยดูดซาบได้อย่างราบรื่นเกิดรู้สึกว่าได้รับพลังปราณไม่มากอย่างที่ควร รีบลืมตาตื่น พบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แก เฉาซิงเหอจ้องซูเย่ด้วยความโกรธเกรี้ยวพวกเขานับสิบคนไม่สามารถแย่งชิงพลังปราณจากซูเย่ได้ อย่าเร่งสิ ซูเย่ยิ้มออกมาเล็กน้อยห่าวหรานถูกเพิ่มกำลังอีกครั้ง ตูม กระแสพิษปราณที่ได้รับการเร่งถูกขับเคลื่อนโดยเขาให้ไหลเข้าไปด้วยความเร็วอันว่องไว เมื่อได้มองภาพที่เกิดขึ้นอย่างไร้หนทางขัดขวาง แถมรู้สึกว่าพลังปราณรอบตัวที่ดูดซาบได้ยิ่งลดน้อยและน้อยลง ทำให้สีหน้าของตระกูลเฉาดูน่าเกลียดเป็นอย่างยิ่ง ซูเย่พุ่งเป้ามาที่พวกเขาอย่างชัดเจน ถึงตอนนี้ พวกเขาเพิ่งนึกถึงภาพที่ซูเย่ทำการดูดซาบผลไม้พลังปราณก่อนหน้านี้ออกอัตราการดูดซึมนั่นมันเป็นของสัตว์ประหลาด จะให้พวกเขาเทียบเคียงความเร็วนั่นได้อย่างไร แม่งเอ๋ย ตะโกนสบทออกมาอย่างขุ่นเคือง เฉาซิงเหอลุกขึ้นกล่าวด้วยใบหน้าอันเศร้าสร้อยว่า ไปไปที่อื่นกัน เอาชนะไม่ได้ดูดซาบอะไรไม่ได้ทำได้แต่ต้องไปเท่านั้น พาสมาชิกตระกูลเฉาไปตำแหน่งอื่น เมื่อทุกคนโดยรอบได้เห็นภาพนี้พวกเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ทว่า ก่อนที่ทุกคนจะทันได้เริ่มส่งเสียงออกมา ซูเย่ก็ลุกขึ้นจากบ่อพิษแมงป่องอีกครั้ง ตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าพิษปราในบ่อถูกดูดไปเกือบหมดแล้ว กวาดสายตามองไปรอบๆพอระบุตำแหน่งที่ตระกูลเฉาเพิ่งเปลี่ยนไปแทนได้ซูเย่พุ่งตรงเข้าไปทันที ไม่พูดพร่ำทำเพลง เปิดใช้งานวิชาห่าวหรานดูดซึมไปอย่างจริงจัง นี่มันหมายความว่ายังไง เฉาซิงเหอลุกขึ้นพรวดโกรธจนถึงขีดสุด ทุกคนในตระกูลเฉาจ้องซูเย่ตาเขม็ง อย่าเพิ่งเร่งสิ ซูเย่กล่าวพร้อมรอยยิ้ม เราตกลงกันแล้วนี่ กล่าวจบ ดำเนินการดูดซาบต่อ พิษปราณทั้งบ่อเริ่มไหลเชี่ยวอีกครั้งเข้าไปในร่างซูเย่ ตกลงกันแล้วบ้านแกสิ เฉาซิงเหอศพในใจส่งสัญญาณบอกให้คนอื่นทำการดูดซาบอย่างสุดความสามารถ ตระกูลเฉาฝืนระงับความโกรธในจิตใจเริ่มใช้วิชาดูดซาบพลังปราณอย่างบ้าคลั่ง ผลปรากฏว่า ปริมาณพิษปราณที่พวกเขาได้รับช่างน้อยนิด พิษปราณส่วนมากจากทั่วทั้งบ่อแมงป่องถูกซูเย่ดูดไปหมด แล้ว ไป เปลี่ยนที่ เฉาซิงเหอกล่าวขณะกัดฟันแน่นพาตระกูลเฉาเปลี่ยนที่ต่อไป ผลคือ เพียงแค่หาสถานที่ใหม่และยังไม่ทันลงได้ไปซูเย่ก็ตามมาอีกครั้ง แกต้องการทำบ้าอะไรกันแน่ เฉาซิงเหอกำหมัดทั้งสองแน่นด้วยความโกรธจนสั่นไปทั้งร่างกล่าวที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปมาตามพวกเราเพื่ออะไร ซูเย่ได้ยินเช่นนั้นเขารีบสะบัดมือกล่าวด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสาว่าฉันว่าพวกเราผิดใจกันก่อนหน้านี้ฉันเลยอยากสนิทด้วย ฉันไม่อยากเว้ย เฉาซิงเหอกล่าวออกมาคำต่อคำผ่านฟันที่ยังกัดแน่น ชอบขโมยนักใช่ไหม เขารีบหันไปบอกสมาชิกในตระกูลคนอื่นๆพวกเราแยกไปคนละที่หนึ่งคนต่อหนึ่งบอกขอดูหน่อยว่าแกจะแย่งยังไง กล่าวจบ สมาชิกตระกูลเฉาพยักหน้าทันทีมองสุเย่ทำตาขวางแยกย้ายกันออกไปแต่ละคนไปหาสถานที่สำหรับการดูดซาบพลังปราณ ฮ่าฮ่าตอนนี้อยากจะประชันกันเรื่องจำนวนคนเหรอ ซูเย่หัวเราะอย่างเยือกเย็นอ้าปากหลักกล่าวออกมาโดยตรงว่าสมาชิกทีมสืบสวนระดับต่ำกว่าเร้นลับจงรับคำสั่ง พรึบ ทีมสืบสวนทั้งหมดที่กำลังดูดซาบพิษปราณอยู่ลุกยืนขึ้นทันที สำหรับผู้ที่คอยตามตระกูลเฉาไปที่ไหนก็ได้ที่ฉันบอกให้ไปฉันจะรับประกันความปลอดภัยให้ กล่าวเช่นนั้น ซูเย่จึงเริ่มออกคำสั่ง ส่งสมาชิกทีมสืบสวนไปยังทุกที่ที่ที่ตระกูลเฉาอยู่ เมื่อได้ยินผู้คนจากตระกูลเฉาสั่นไปทั้งร่างจ้องมองซูเย่อย่างเดือดดาล ไม่ยอมจบใช่ไหม คิดว่าปลาซิวปลาสร้อยพวกนี้จะแย่งพลังปราณได้หรืออย่างไร น่าขัน แต่ละคนรีบเริ่มดูดซาบอย่างบ้าคลั่งทันทีแย่งพลังปราณจากรอบกายทีมสืบสวนมาด้วยเช่นกัน ซูเย่เผยอยิ้มพลังปราณพวยพุ่งพุ่งออกจากร่างทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและกระจายไปทั่วทุกทิศทางเชื่อมโยงทีมสืบสวนทุกคนเข้าด้วยกัน ก่อเกิดเป็นค่ายกลรวบรวมปราณขนาดยักษ์ ตูม ผิวน้ำในบ่อสั่นไหวเล็กน้อย สมาชิกทีมสืบสวนทุกคนรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าความเร็วในการดูดซาบพิษปราณนั้นเพิ่มสูงขึ้นหลายเท่า เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทุกคนมองหน้ากันด้วยความสับสนไม่อาจเข้าใจได้เลย ขณะนี้ซูเย่มายังพื้นที่เปิดโล่งใจกลางค่ายกลรวบรวมปราณใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางของค่ายกลเริ่มต้นใช้วิชาหาวหรานอย่างเต็มที่ระหว่างเร่งการทำงานของค่ายกลรวบรวมปราณก็ทำการดูดพิษปราณเข้าไปด้วยอย่างไม่หยุดหย่อน พิษปราณจากภายในหลากหลายบ่อเริ่มเข้มข้นและถาโถมเข้าใส่ร่างของเขา เห็นเช่นนั้นทีมสืบสวนทุกคนเข้าใจได้ในทันทีว่าความเร็วที่ถูกเร่งนั้นเป็นเพราะซูเย่ช่วยพวกเขารีบเข้าสู่สภาวะฝึกตนและทำการดูดซาบเพื่อเริ่มแย่งชิงพิษปราณจากลูกหลานของหลากตระกูล ช่วงเวลาถัดมาอัตราการดูดซึมของทีมสืบสวนทุกคนพุ่งทะยาน ลูกหลานจากหลากตระกูลในบ่อพลันหน้าเปลี่ยนสี นี่ไม่ใช่เพียงแค่ตระกูลเฉาแล้วแม้แต่พวกเขาก็ถูกแย่งชิงพลังปราณไปด้วย เมื่อสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามจากทีมสืบสวนบรรดาสมาชิกจากหลากตระกูลจึงเริ่มใช้วิชาเร่งประจำตัวกันอย่างบ้าบิ่นเพื่อช่วยดูดซาบพิษปราณ เทียบกับผู้คนเหล่านั้น แล้ว ถือว่าสมาชิกทีมสืบสวนผ่อนคลายมากกว่าหลายเท่าคนแล้วคนเล่าเริ่มคาดเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาทั้งหมดมองไปยังซูเย่อย่างซาบซึ้งใจ ซูเย่กำลังช่วยเหลือพวกเขาอยู่ ทีมสืบสวนระดับต่ำจำนวนมากมักไม่อาจเก็บเกี่ยวทรัพยากรจากเส้นทางแห่งความเป็นความตายได้มากพอจึงไม่ค่อยได้รับผลประโยชน์สักเท่าไหร่ ด้วยโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยในการพัฒนาการฝึกตนจะให้พวกเขาพลาดได้อย่างไร เป็นเวลาครู่ใหญ่ ที่ทีมสืบสวนทุกคนสงบนิ่งติดอยู่ในสภาวะดูดซึมอันเร่งรีบ ห่างออกไปไม่ไกลนัก เฉาซิงเหอผู้ที่ถูกบังคับให้ซ่อนอยู่ในมุมโดยสุเย่คิ้วขมวดปมแน่นใบหน้ามัวหมอง ตามข้อมูลที่ได้รับมาจากทางตระกูลสถานที่แห่งนี้เดิมทีเป็นอาณาเขตของหนูยักษ์เหล่านั้นแต่เพียงเพราะพวกมันไม่สามารถเอาชนะแมงป่องยักษ์ได้จึงถูกยึดไปโดยแมงป่องยักษ์แทน ข้อมูลนี้ผ่านการวิเคราะห์และเปรียบเทียบมาแล้วหลายครั้งด้วยกันจนตระกูลเฉาของเราเพิ่งได้ข้อสรุป สมบัติที่แท้จริงของสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่พิษปราณแต่เป็นเคล็ดลับที่ถูกทิ้งเอาไว้โดยหนูยักษ์ เกิดความคิดผุดขึ้นในหัว เฉาซิงเหอสังเกตภูมิประเทศทั่วทั้งบริเวณอย่างระมัดระวังและเงียบงัน จากนั้นเข้าใกล้ไปยังตำแหน่งหนึ่ง วิชาการโจมตีของหนูยักษ์ควรจะอยู่ที่ตรงนั้นคนในตระกูลที่เข้ามาเส้นทางแห่งความเป็นความตายครั้งก่อนล้วนได้แตะต้องมัน ด้วยความคิดนี้ที่อยู่ในหัว เฉาซิงเหิดไม่ได้ที่จะแอบพ่นลมเย้ยหยันอยู่ในใจ ซูเย่แกคิดว่าแกกำจัดหนูยักษ์เหล่านั้นได้แล้วหรือไงหากไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าพวกมันถูกขับไล่ไปโดยแมงป่องยักษ์และต้องทิ้งเคล็ดลับการโจมตีของพวกมันเอาไว้ในสถานที่แห่งนี้แกคงจะถูกฆ่าตายโดยหนูยักษ์ไปนานแล้ว ทว่าปล่อยให้แกได้มีความสุขไปก่อนสักพักเมื่อไรที่ฉันได้เคล็ดลับของหนูยักษ์ฉันจะให้แกได้ลิ้มรสพลังของแส้เจ็ดชุด เขาเดินหน้าตรงเข้าไปหามุมดังกล่าว สีของพิษปราณในมุมนั้นดูจะแตกต่างจากที่อื่นเล็กน้อย มองจากระยะไกลจะไม่สามารถบอกได้จะเห็นก็ต่อเมื่อมองอย่างใกล้ชิดเท่านั้นพิษปราณในสถานที่แห่งอื่นล้วนเป็นสีม่วงแต่พิษปราณในตำแหน่งนี้จะเป็นสีเทาซีดเป็นสีเดียวกับขนของหนูยักษ์ พอเข้ามาใกล้ เฉาซิงเหอแช่ลงไปอย่างเงียบๆเริ่มหลับตาดูดซาบและทำการตีความ ใช่แล้วนี่แหละน้ำหางหนู เขาสัมผัสถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนระหว่างพิษปราณบริเวณนี้กับพิษปราณในที่แห่งอื่นที่แม้ว่าจะดูดซึมเข้าไปได้พวกเขายังต้องขับพิษออก ทว่าในขณะที่ดูดซึมน้ำหางหนูตรงนี้เขารู้สึกได้ลางๆว่าเหมือนถูกดึงเอาไว้ด้วยอะไรบางอย่างให้เข้าสู่สภาวะตรัสรู้ โอกาสมาถึงแล้ว เฉาซิงเหอร้องคำรามในหัวใจเริ่มทำการฝึกตนอย่างเร่งรีบและจดจ่ออยู่กับการหยั่งรู้ทันที ไม่คาดคิดเลย ว่าเขาจะบรรลุขึ้นมาได้จริง แซ่เจ็ดชุดณใจกลางบ่อพิษแมงป่องทั้งหมด ด้วยความช่วยเหลือจากค่ายกลรวบรวมปราณและวิชาหาวหรานซูเย่ดูดซาบพิษปราณมาได้เป็นปริมาณมหาศาล พิษปราณเหล่านี้ถูกจำแนกออกเป็นสองพลังงานหลังจากนั้นหนึ่งคือพลังปราณบริสุทธิ์และอีกหนึ่งคือพิษอันเข้มข้น ด้วยเหตุนี้ซูเย่จึงสามารถดูดซึมและขับพิษได้ในเวลาเดียวกัน ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ พลังปราณในร่างจึงไปถึงจุดอิ่มตัว ใกล้แล้ว เกิดความคิดขึ้นมา ซูเย่รีบควบคุมพลังปราณที่อยู่เต็มร่างขับเคลื่อนไปยังเส้นลมปราณ ด้วยพลังปราณอันล้นเหลือเส้นลมปราณเส้นที่หกหรือเส้นลมปราณหยางเชียวถูกทะลวงผ่านไปโดยสมบูรณ์ ในจังหวะที่เกิดการทะลวง ร่างของซูเย่ระเบิดแรงดึงดูดอันแสนรุนแรงออกมา ดุจดั่งเป็นกระแสน้ำวนขนาดยักษ์ทำการดูดซาบพลังปราณในอากาศพร้อมทั้งพิษปราณภายในบ่อ เมื่อรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากการดึงดูดนี้ ซูเย่จึงรีบควบคุมและยับยั้งเกรงว่าจะทำให้เกิดความวุ่นวายมากเกินจำเป็น อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะอยู่ภายใต้การยับยั้ง แรงดึงดูดที่ปะทุออกมาจากร่างของซูเย่ยังคงดูดกลืนพิษปราณจากในบ่อรอบกายไหลรวมกันจากทุกทิศทางมาบรรจบอยู่ที่ร่างซูเย่ เมื่อรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับพิษปราณและปราณในฟ้าดินทายาทของตระกูลที่กำลังทำการดูดซาบและฝึกตนรวมทั้งทีมสืบสวนทั้งหมดลืมตาตื่นขึ้นด้วยความตื่นตระหนกมองไปยังต้นกำเนิดของแรงดึงดูด พอเห็นว่าแรงดึงดูดมหาศาลนี้มีต้นกำเนิดเป็นร่างของซูเย่ทุกคนได้แต่อึ้งไป ซูเย่ทะลวงเลื่อนระดับอีกแล้ว ขั้นห้าระดับหก หมอนี่ฝึกตนหรือขี่จรวดอยู่ เร็วเกินไปแล้ว ทุกคนมองหน้ากัน แรกเริ่มที่ซูเย่เข้ามาเขาเป็นเพียงขั้นห้าระดับสองตอนนี้เขาขึ้นไปเป็นขั้นห้าระดับหกเรียบร้อย แล้ว ว่ากันว่ายิ่งพัฒนาไปไกลเท่าไรความยากลำบากจะมากยิ่งขึ้นเท่านั้นทว่าตอนนี้ระดับขั้นของซูเย่ก็สูงแต่ก็เป็นเรื่องจริงที่เขามีการเลื่อนระดับมากที่สุดในหมู่ทุกคน มีเหตุและผลอะไรใช้อธิบายได้บ้าง จากการกระตุ้นของแรงดึงดูดบนฟากฟ้าทุกคนรีบดำเนินการดูดซึมต่อโดยพลันพยายามทะลวงระดับ เมื่อเสร็จสิ้นการทะลวงระดับ ซูเย่ลืมตาตื่นขึ้นทันทีกวาดสายตามองไปรอบๆพบว่าสมาชิกทีมสืบสวนทุกคนที่ถูกปกคลุมไปด้วยค่ายกลรวบรวมปราณได้รับการพัฒนาก้าวหน้าไปเป็นอย่างมากเดิมทีมีพวกเขาหลายคนที่ยังอยู่ต่ำกว่าขั้นสี่ แต่ในตอนนี้ผู้ที่มีกำลังอ่อนสุดยังได้ทะลวงผ่านขั้นสี่เป็นที่เรียบร้อย แล้ว ความเร็วนี้ถือว่าดีเป็นอย่างยิ่ง พอเห็นว่าพิษปราณในบ่อถูกดูดซึมไปจนเกือบหมด ซูเย่สลายค่ายกลรวบรวมปราณ เดินหน้าไปหาเว่ยเจ๋อที่ตื่นจากการฝึกตน ยังมีอีกกี่ด่านหลังจากนี้ ซูเย่เอ่ยถาม จากข้อมูลที่ฉันได้ค้นคว้าและซื้อมาก่อนหน้านี้ควรจะเหลืออยู่อีกสามด่านครับ เว่ยเจ๋อเรียบเรียงความคิดและกล่าวออกมา โอ้ ซูเย่ประหลาดใจถามรอยต่อข้อมูลของเส้นทางแห่งความเป็นความตายยังหาซื้อได้อยู่ไหม เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ห้าร้อยสี่สิบสี่ลิ้นสีแดงเลือด ได้ เว่ยเจ๋อพยักหน้าพลางเอ่ยตอบในดินแดนภูผามหานทีก็มีเพียงแต่มีคนซื้อน้อยมากดังนั้นปกติแล้วจึงไม่ปรากฏบนร้านค้าแลกเปลี่ยนจะต้องไปแลกกับพนักงานที่โถงแลกเปลี่ยนด้วยตัวเองเท่านั้น ด้านในบันทึกเกี่ยวกับอะไรงั้นเหรอครับ ซูเย่เอ่ยถามอย่างสงสัย มีแค่สภาพทั่วไปของแต่ละระดับ เว่ยเจ๋อเอ่ยตอบไม่มีรายละเอียดมากนักแต่รู้ข้อมูลโดยรวมได้ก็ถือว่าไม่เลวแล้วอย่างน้อยก็สามารถเตรียมตัวล่วงหน้าเมื่อเผชิญหน้าแต่ละระดับ ระดับต่อไปคืออะไร พูดให้ถูกคือระดับถัดไปคือจุดจบที่แท้จริง เว่ยเจ๋อสูดหายใจเข้าลึกและพูดด้วยความกังวลชื่อของระดับต่อไปเรียกว่าหุบเขาคังคกมันเป็นทางเดียวที่จะสามารถผ่านไปได้ไม่มีเส้นทางอื่นทางเดียวที่จะข้ามถนนแห่งชีวิตและความตายคือเดินผ่านหุบเขาคังคก สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกี่ยวกับหุบเขาคังคกก็คือมันเป็นหุบเขาขนาดใหญ่ ไม่สิบางทีหุบเหวอาจเหมาะสมกว่า มีสัตว์ประหลาดคังคกอยู่บนหน้าผาทั้งสองข้างของหุบเขาสถานการณ์โดยละเอียดไม่ชัดเจนนักแต่ตามบันทึก เมื่อมีคนเดินเข้าไปในระยะการโจมตีของคังคกยักษ์อย่าว่าแต่เดินเลยแม้เพียงลมพัดเล็กน้อยก็สามารถปลุกสัตว์ประหลาดคังคกให้ตื่นขึ้นได้ ทันทีที่สัตว์ประหลาดคังคังขันขึ้นพวกมันจะแลบลิ้นยาวออกมาตวัดโดนตัวผู้คนไปเหมือนยุงและกินคนเข้าไป เสียงผู้พูดแผ่วลงสีหน้าของเหล่าผู้ฝึกยุทธจากทีมสืบสวนโดยรอบเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ในระดับต่อไปพวกเขาเป็นเหมือนยุงตัวเล็กๆที่ถูกจับกินโดยคางคกยักษ์งั้นเหรอแค่คิดก็เหงื่อการแตกพลาก แล้ว กินคนเหมือนกินแมลงแล้วคางคกยักษ์นั่นตัวใหญ่แค่ไหนกัน มดแมลงวันยุงตะขาบและหนูล้วนแต่ใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้นถ้าคิดแบบนั้นงั้นก็แสดงว่าคางคกในระดับต่อไปจะยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน คางขลาด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาหากเราถูกคางคกเห็นเป็นยุงละก็เราจะตอบสนองไม่ได้และจะถูกกลืนลงท้องใช่ไหม ตายทันทีก็ช่างแม่งแต่ฉันกลัวว่ามันจะตวัดเราเข้าปากด้วยลิ้นของมันดึงเข้าไปในท้องของมัน แล้วค่อยๆโดนกัดกร่อนด้วยกรดในกระเพาะของมัน ยิ่งพูดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งชาหนึบไปทั่วตัว ซูเยดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วแน่นเมื่อมองดูลูกหลานในตระกูลเหล่านั้นเขาพบว่าใบหน้าของคนเหล่านี้เต็มไปด้วยท่าทางเคร่งขรึม ดูเหมือนว่าข้อมูลที่เว่ยเจ๋อรู้มาก็เกือบจะเหมือนกับข้อเท็จจริง ซูเย่ไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งแล้วเอ่ยถามบรรดาผู้ที่ผ่านออกจากเส้นทางแห่งชีวิตและความตายที่มีชีวิตรอดพวกเขาผ่านหุบเขาคังคกได้อย่างไร ไม่ทราบ เว่ยเจ๋อส่ายหัวด้วยรอยยิ้มขื่นขมและกล่าวต่อมันไม่ได้เขียนอยู่บนข้อมูลที่ฉันซื้อมาก พุ่งทะยานผ่านไป เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นแทรกการสนทนา เมื่อได้ยินเสียงทุกคนก็หันไปมองทันทีคนผู้คือชีเฉาจิน ชีเฉาจินลุกขึ้นยืนแล้วพูดด้วยใบหน้าเคร่งขรึมและจริงจังเท่าที่ฉันรู้มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะผ่านหุบเขาคังคก วิธีไหน ทุกคนตั้งใจฟังทันที ใช้ประโยชน์ระหว่างช่วงที่คางคกตรวจลิ้นกินคนอื่นวิ่งไป อะไรนะ ใบหน้าของทุกคนบิดเบี้ยวน่าเกลียดขึ้นทันทีนี่หมายความว่าที่หุบเขาคางคกนี้จะต้องมีคนตายงั้นเหรอ ต้องก้าวข้ามร่างของคนอื่นเพื่อผ่านไป แล้วจะให้ใครตายไม่มีใครอยากตายแน่นอน ซูเย่ขมวดคิ้วและถามอีกครั้งมีคางคกทั้งหมดกี่ตัว ไม่รู้เลย ชีเฉาจินสูดหายใจเข้าลึกพลางส่ายหัวและเอ่ยตอบ มันครอบคลุมทั้งสองด้านของหุบเขาทั้งหมดแม้ว่าคางคกหนึ่งตัวจะฆ่าคนได้ในทีละคนแต่ก็มีคางคกจำนวนมากรออยู่หากเวลาลากนานคนของเราจะตายไปถึงเก้าส่วนก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีหน้าของทุกคนย่ำแย่ลง ซูเย่ขมวดคิ้วอย่างใช้ความคิดทันที สมาชิกตระกูลต่างๆก็เงียบเช่นกัน ก่อนเข้าสู่ถนนแห่งชีวิตและความตายพวกเขาคิดหาวิธีหลายวิธีที่จะผ่านหุบเขาคางคกอย่างปลอดภัยแต่พวกเขาไม่พบวิธีที่ดีเสียที นี่คือเหตุผลที่แต่ละครอบครัวจะส่งคนจำนวนมากเข้าสู่เส้นทางแห่งชีวิตและความตายด้วยกันอยากให้เด็กที่มีความสามารถของตระกูลจะผ่านเส้นทางแห่งชีวิตและความตายได้สำเร็จพวกเขาก็ต้องเสียสละ ใบหน้าของตระกูลเฉาดูเศร้าหมองที่สุดเพราะคนในตระกูลที่พวกเขาพามาเป็นหินรองเท้าเกือบทั้งหมดได้เสียชีวิตในแดนลับก่อนหน้านี้ แล้ว ตอนนี้ที่เหลือเป็นรุ่นเยาว์ที่มีชื่อเสียงและฝีมือประจำตระกูลและพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นห้าระดับห้าที่สามารถทำประโยชน์ต่อตระกูลได้แน่ ถ้าจะเสียสละจริงจะต้องเป็นใครกัน สมาชิกแต่ละตระกูลมุ่งความสนใจไปที่ทีมสืบสวน ในอดีตสมาชิกทีมสืบสวนเป็นหินรองเท้าของพวกเขาเท่านั้นและต้องขอบคุณซูเย่ทีมสืบสวนยังเหลือคนอีกจำนวนมากถ้าพวกเขายอมไปก่อน ทีมสืบสวนเข้าใจสายตาของคนเหล่านี้ในทันทีและจ้องมองไปที่ลูกหลานของตระกูลต่างๆทันทีคิดจะให้พวกเขาไปตายก่อนหรือไงคิดว่าตัวเองใหญ่โตมาจากไหนกัน ความกดดันแผ่ขยายบรรยากาศโดยรอบ ไปกันเถอะ ผ่านไปนานก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นทำลายความเงียบเหลียงจินบุตรชายของตระกูลเหลียงเอ่ยขึ้นตั้งแต่เข้าสู่เส้นทางแห่งชีวิต และความตายต้องเตรียมใจที่จะเผชิญหน้ากับการตายมา แล้วในระดับนี้เองพอผ่านไปแล้วจะมีหมอกหนาปกคลุมไปอีกนาน และเพาะพันธุ์แมงป่องพิษใสขึ้นมาหักอยู่ในบริเวณนั้นก็จะค่อยๆสูญเสียสติไปในสายหมอกหรือบางทีอาจมีโอกาสหานี จากหมอกในตอนแรกแต่ถ้าหมอกหนาถึงระดับหนึ่งจะไม่มีทางรอดแน่และจะถูกฆ่าโดยมอนสเตอร์กลุ่มใหม่ที่ถูกเพาะพันธุ์ในสายหมอก ยังไงซะทุกปัญหาก็มีทางออกเสมอ หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็พาศิษย์ในตระกูลเหลียงเดินนำไปคนอื่นๆมองหน้ากันแล้วเดินตามไป ซูเย่ไม่ได้เดินตามกลุ่มคนไปทันทีแต่กลับมายังป่าแมงป่องอย่างเงียบๆที่ซากของแมงป่องยักษ์ดึงปลายหางของแมงป่องยักษ์ออกโดยตรงและเอาใส่ในแหวนมิติทันทีแล้วเดินตามคนอื่นไปอย่างเงียบๆไม่มีใครสังเกตเห็นว่าซูเย่หายตัวไปชั่วขณะหนึ่งขณะที่เดินไปตระกูลใหญ่ต่างหยุดฝีเท้าลงพร้อมกัน ถึงแล้วงั้นเหรอ ซูเย่หันสายตาไปมองทิวทัศน์ของหุบเขาคังคสะท้อนอยู่ในดวงตาของเขาสิ่งที่ดึงดูดสายตาของเขาคือสีเลือดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่นี่เป็นธารน้ำจากภูเขาลำธารแห่งความมืดอันปกคลุมไปด้วยสีโลหิตสองข้างทางเป็นหน้าผาสีดำสนิท เมื่อยืนอยู่ตรงทางเข้าลำธารบนภูเขาจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีหญ้าปราณและดอกไม้ปราณอยู่มากมายตามหน้าผาที่อยู่ใกล้เคียงกระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆเมื่อเห็นสมุนไพรเหล่านี้ดวงตาของซูเย่เป็นประกายขึ้นมาทันใดดูเหมือนว่าทรัพยากรในหุบเขาคังคกนี้จะมีมากกว่าในระดับก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัดและเพราะทรัพยากรที่เพิ่มขึ้นจึงทำให้มีอันตรายที่น่ากลัวมากขึ้นด้วยเช่นกัน ซูเย่มองไปรอบๆพบว่าลูกหลานจากตระกูลใหญ่และสมาชิกทุกคนในทีมสืบสวนหวาดหวั่นมากพวกเขาต่างก็รักตัวกลัวตายและไม่มีความคิดที่จะเข้าไป เห็นได้ชัดเจนว่าทุกคนไม่อยากตายและไม่อยากเป็นคนเดินนำเป็นคนแรก ซูเย่เดินไปที่ด้านหน้าของทีมและมองไปข้างหน้าที่ใต้ฝ่าเท้ามีทางลาดชันมุ่งตรงไปยังส่วนลึกของหุบเขาซึ่งระยะทางที่ตาเปล่ามองเห็นได้มีเพียงหนึ่งร้อยเมตรนอกจากนั้นคือความมืดมิดจนไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ใดได้ทั้งสิ้น ในตอนนี้ชีเฉาจินที่ยืนอยู่ใกล้ๆกับซูเย่ก็ก้าวเท้าออกมาทันที คุณรอที่นี่ก่อน ชีเฉาจินพูดกับทุกคนในตระกูลชีเนื่องจากผมได้บอกวิธีการผ่านล่วงหน้าไปแล้วและคงจะไม่มีใครเต็มใจที่จะเข้าไปตายแทนคนอื่น หากต้องการผ่านระดับนี้จะต้องคิดวิธีอื่นเท่านั้นผมจะไปสำรวจเส้นทางก่อนแล้วค่อยคุ้มกันทุกคนไปด้วยกันผมจะไม่ทิ้งทุกคนในตระกูลชีไว้ข้างหลังแน่นอน สมาชิกในตระกูลชีมองไปที่เขาอย่างซาบซึ้งใจชีเฉาจินประสานมือคารวะทุกคนแล้วหันหลังก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างเด็ดเดี่ยวพร้อมกับหอกในมือ เมื่อมองไปที่แผ่นหลังของชีเฉาจินซูเย่เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นชายหนุ่มที่อายุราวๆเดียวกับเขาแต่ความกล้าหาญที่เขาแสดงออกมาก็ไม่สามารถเทียบได้กับคนรุ่นเดียวกันกับเขาเลย เมื่อพูดถึงตัวเลือกต่างๆเช่นการเสียสละตนเองและการแก้ปัญหาอย่างเด็ดขาดมีเพียงไม่กี่คนที่เลือกได้เช่นนี้อีกฝ่ายก้าวไปข้างหน้าไม่กี่ก้าวหลัง จากนั้นก็พุ่งทะยานเข้าไปในหุบเขาคางคกทว่าเขาวิ่งออกไปได้ไม่ถึงสามสิบเมตร สวบทันใดนั้นเสียงที่แหลมเล็กดังแหวกผ่านอากาศลิ้นสีแดงเลือดยาวเหยียดก็ยื่นออกมาจากหน้าผามืดพุ่งไปทางชีเฉาจินด้วยความเร็วสุดขีดเหมือนเวลาคางคกตวัดลิ้นจับแมลงวัน ความเร็วนั้นเร็วมากจริงๆดูเหมือนว่าจะเร็วยิ่งกว่าคางคกทั่วไปด้วยซ้ำ เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนที่ยืนอยู่ที่ปากหุบเขาต่างตกตะลึงเพราะมันเร็วมากจนแทบมองไม่เห็นชีเฉาจินขมวดคิ้วและเร่งความเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เป็นอาหารของพวกคางคก เขาพุ่งทะยานไปข้างหน้าต่อไปแต่ก็ยังมีลิ้นอีกอันตวัดผ่านหน้าด้วยความเร็วที่เร็วกว่าเมื่อครั้งแรก ครั้งนี้ชีเฉาจินไม่ได้หลบเลี่ยง เขาตวัดหอกยาวในมืออย่างรุนแรงและแทงลงไปยังลิ้นยาวน่าเกลียดของคางคกยักษ์ เครง เสียงของมีคมปะทะกันดังไปทั่วบริเวณเมื่อหอกแทงลงไปชีเฉาจินไม่เพียงแต่ไม่สามารถตัดลิ้นนั่นได้แต่เขายังต้องถอยออกไปสองสามก้าว ลิ้นยาวนั่นชะงักไปเล็กน้อยแต่ก็ยังตวัดกวาดซ้ำมาอีก ใบหน้าของชีเฉาจินเปลี่ยนไปเล็กน้อยรู้ว่าเขาไม่อาจใช้แรงต้านดังนั้นเขาจึงหลบเลี่ยงไปอย่างรวดเร็วและรีบวิ่งเข้าไปในส่วนลึกของหุบเขาอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตาเดียวชีเฉาจินหายตัวไปในความมืดมิดต่อหน้าต่อตาทุกคนตระกูลชีขมวดคิ้วด้วยสีหน้ากังวลเล็กน้อย คนอื่นๆต่างก็จ้องมองไปยังส่วนลึกของหุบเขาพยายามอย่างหนักที่จะดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน สิบนาทีต่อมา ฟืบร่างหนึ่งรีบวิ่งออกมาจากความมืดในส่วนลึกของหุบเขาลึกหลบลิ้นคางคกหลายตัวที่กวาดโจมตีด้วยความเร็วบนทางเดิน ในท้ายที่สุดเขาก็หยุดลงอย่างมั่นคงตรงทางเข้าหุบเขา ตระกูลชีถอนหายใจด้วยความโล่งอกชีเฉาจินกลับมาแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง เหลียงจินเอ่ยถาม ปัจจัยเสี่ยงสูงมาก ชีเฉาจินพูดด้วยใบหน้าที่มืดมนในกรณีที่ผู้ฝึกยุทธขั้นห้าระดับห้าวิ่งฝ่าไปด้วยความเร็วเต็มที่ตราบใดที่ระมัดระวังพอก็จะสามารถผ่านได้หากคุณไม่แข็งแรงถึงระดับนี้ตายอย่างไม่ต้องสงสัย อะไรนะ สีหน้าของทุกคนที่ได้ยินเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมอย่างยิ่งในทันที ขั้นห้าระดับห้า ยอดฝีมือระดับนี้จะมีกี่คนกันเชียว ต่อให้พวกเขาเข้าไปทั้งหมดก็ต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย แล้วคุณสามารถปกป้องพรรคพวกของคุณหนึ่งคนให้ไม่ตายได้หรือไม่เหลียงจินถาม ตระกูลชีมองไปที่ชีเฉาจินเขาใส่หัวด้วยความลำบากใจที่ฉายชัดบนใบหน้าตระกูลชีเองก็มีสีหน้าไม่สู้ดีนักพอว่าเขาได้รับการป้องกันที่แข็งแกร่งแต่ก็ต้องตายงั้นเหรอ ในตอนนี้เองซูเย่ผู้ซึ่งเฝ้าดูอยู่ก้าวไปข้างหน้าด้วยความสงสัยเขาต้องการที่จะลองดูว่าคางคกเหล่านี้แข็งแกร่งแค่ไหน พรึบ ทุกสายตาจับจ้องไปยังร่างของซูเย่